สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมหนุ่มก๊อตแซนสยามนะฮะ วันนี้ผมได้มาอยู่กับคุณตาท่านหนึ่งนะฮะที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับเป็นคุณตาที่มีปัญหา เกี่ยวกับสุขภาพเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ที่ท่านจะมาดื่มน้ำมังคุดแซนสยามนะฮะเดี๋ยวเรามารู้จักกับคุณตาท่านนี้กันก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณตาชื่ออะไรครับ
ชื่อคำ บุญมา
คำบุญมา
ครับ
คุณตาคำอายุกี่ปีแล้วครับ
74นะครับ
74 ปี
ครับ
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
90/1
หมู่
หมู่ 8ครับ
8ตำบลตลิ่งชัน
ครับ
อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ครับ
คุณตาคำมารู้จักกับน้ำมังคุดแซนสยาม ได้ยินมาจากที่ไหนครับ
รู้จักนอนฟังวิทยุ
ฟังจากวิทยุ
ทีนี้ ว่าเขาว่าดีดีผมก็เลยไปซื้อมากิน
ครับ
1 ขวดมันก็สีดีขึ้น
เดี๋ยวผมถามคุณตาก่อน คุณตาป่วยเป็นอะไร
ผมเดินไม่ได้เลยอ่ะ
เดินไม่ได้ อาการเดินไม่ได้เป็นยังไงก็คือเดินไม่ได้
ลูก มันเป็นเน็ตซามันปวดมัน
อ๋อเหน็บชา
เน็ตซา ไปหาหมอนี่ ลูกได้ประคองไป
ก็คือเดินไม่ได้
เดินไม่ได้
ลูกประคองไป
ครับ
ที่โรงพยาบาล
ครับ
ครับ
ทีนี้ ไปฉีดยาเหลาเสียงหลายเหมือนกัน มานอนอยู่บ้านฟังวิทยุ คุยว่า มังคุดแสนสยามเนี่ยดีผมก็เลยซื้อมากิน
ครับ
โอ้ผมกินมาเป็นปีเป็นปีเลยนะ
ครับ
<coughs> ก็ดีขึ้นก็ย่างได้ ทำบันทีเลย
คุณตาพูดภาษาเหนือก็ได้นะครับ
<laughs> เดิน เดินได้เลยเนี่ย
เดินได้เลย ดื่มมานานไหมครับน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยถึงอาการถึงเป็นถึงดีขึ้น
อู้ ไม่พอนานเท่าไหร่แต่ผมก็กินติดต่อเลย
กินติดต่อกันเลย
เดี๋ยวนี้ย่างกินมันไม่มีเงิน
อ๋อ คุณตาทำงานอะไรครับ
ฮะ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับปัจจุบัน
ที่
ยังทำงานเป็นปกติดีไหมร่างกาย
เดี๋ยวนี้
ครับ
ดีครับ
ทำงานอะไร
โอ้ผมมากิน น้ำมังคุดนะพาผมย่างเดินได้อะ ผมกินเนี่ยที่มาลงไว้บ้านสำราญ
ครับ
ผมกินมาเป็นปีเลยนะ ไอ้โลครึ่งนี่น่าจะได้ละ
หลังจากที่ ชาที่ขาเดินไม่ได้
สาขาเดินไม่ได้เลยไปหาหมอนี่ลูกประคองไว้เลยอะ เดินไม่ได้เลยอะ
พอดื่มแล้วก็
วันนี้จะเป็นเอามาพื้นมาพาดก็ไม่รู้อ่ะมัน
ยังหรอมั้งเนาะ <laughs> ถ้ามาพูดกันสัมภาษณ์ก็คงขยับไม่ได้เลย
ยังมันก็ พอหากเป็นเหมือนกันนะที่เดินไม่ได้เนี่ย
ครับ
มันไม่เป็นไรมัน ลุกมาไม่เช้านี่มันเป็นเอาเลยอ่ะ อันนี้ ผมก็ไปฉีดยา มันก็ไม่ว่าจะไรฉีดมันก็ดีไหมอ่ะ หมดฤทธิ์ยาเก่าอีกแล้ว
อ๋อก็คือฉีดยา ตอนระหว่างฉีดยาไปมันก็ดี
ดี
พอหมดฤทธิ์ยาก็เป็นอีกแล้ว
ถ้าหมดฤทธิ์ยาก็เอาอีกแล้ว เดิน เดินไปก็เดินไม่ได้เลย มันจะถ้าเดินนี่มันจะเซไปข้างมันเลย
ครับ
นี่ผมมานอน ฟังวิทยุ ว่า น้ำมังคุดแสนสยามนี่ เขาซื้อมากิน ไอ้วิทยุมันคุย
ครับ
ผมก็เลยซื้อมากิน
ครับ
เอามา1 ขวดนี่ มันก็สีดีขึ้น
ครับ
ผมไปซื้อมากิน กินติดต่อกันเก็บ เป็นปีแล้วนะ
โอ้เป็นปีเลย
ผมกิน ผมกินเนี่ย โอ้เสียเงินหมดกันไปหลายเลย
ก็คือ <laughs> นี่ว่าคุณตาก็ดูแลสุขภาพตัวเองมายาวนานกันเนาะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ย่างกิน ไม่ได้กินติดต่อนานแล้วทีนี้ มันก็ดีขึ้น เท่าบัดนี้เลยดี
คุณตาอยากจะฝากบอกอะไรถึงคุณผู้ฟังที่กำลังฟังคุณตาอยู่ขณะนี้ไหมครับ
นะ
ฝากบอกอะไรกับคุณผู้ฟังไหมครับ ที่กำลังฟังรายการวิทยุอยู่ขณะนี้
ว่าผมก็กินไปเรื่อยๆแต่เดี๋ยวนี้ยังไม่ได้กินเลย กิน ย่างมา ประมาณ2 เดือน 3 เดือนมั้ง
ครับ
แล้วก็ ที่บริษัทโทรมาคุยกับผม
บริษัทอะไรฮะ
วงแสนสยามเนี่ย
ครับ
บริษัทที่เอามาลงไว้บ้านหลานเนี่ย
ครับ
โทรมาคุยกับผมกินดีไหมผมก็ว่า กินดีกินดีครับผมก็เดินได้แล้วเดี๋ยวนี้หายดีแล้ว โทรมาคุยกับผม
ครับ และก็ มีทางทีมงานเดินมาสัมภาษณ์ในวันนี้เลย นะครับ ทางรายการของเราก็ขอมอบน้ำมังคุดแซนสยามนะฮะไว้ให้คุณตา ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไป นะครับขอขอบพระคุณคุณตาด้วย
ครับ
นะครับขอบคุณครับ
ครับ